ขอขอบคุณคำแปลจากเพจแครอทแปลมังงะด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ราชัน ผู้ไม่มีวันตาย
ไม่คิดเลยว่าเด็กคนนี้นอกจากดวงชะตาจะแปลกประหลาดแล้ว ยังมีตัวตนที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย
อย่าว่าแต่นายเลย ฉันเองก็ยังไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยสักนิด ใครจะไปคิดล่ะว่าพ่อของฉันจะเป็นผู้ฝึกฝนน่ะ เพียงแต่ภารกิจของผู้เป็นอมตะ เบาะแสของพ่อล้วนเกี่ยวข้องกับสุสานเซียนหมดเลย มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่า
ยังไงก็เถอะ การเดินทางครั้งนี้จะต้องมีอุปสรรคที่เราคาดไม่ถึงแน่ คนที่ไอเกเซียบอกว่าจะส่งมาช่วยเราจะเป็นคนแบบไหนกันนะ อะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เฉินเสวียน ผู้ช่วยของนายมาถึงแล้ว
ฮ่า มากันแล้วเหรอ ความจริงผมก็รู้ตั้งแต่ตอนที่ท่านเสี่ยพูดแล้วล่ะครับ ว่าจะต้องเป็นน้าหงแน่นอน
ยียีรู้ว่าเธอจะไปเขาจงหนาน เลยบอกว่าจะไปด้วย แต่ฉันจะยอมให้ยียีไปที่อันตรายแบบนั้นได้ยังไง สุดท้ายเธอก็ไม่ฟัง ก็เลยตามมาด้วยนะ เฮ้ๆชุดของน้าหงสวยจังเลย ปกติเจ้าแต่งตัวแบบนี้ไปขุดสุสานเหรอ เดี๋ยวศพพวกนั้นก็ตื่นกันพอดี เฮ้ๆ
อะพัวฟิว
อาสุสานของคนในสมัยโบราณน่ะ อันตรายมาก มีผีสางนางไม้เร่ร่อนเต็มไปหมด แต่ก็ต้องแต่งตัวให้มิดชิดอยู่แล้ว เพราะงั้นท่านเซี่ยจึงเตรียมชุดไว้ให้พวกเธอด้วย เอาไปใส่ซะ
ชุดนี้ดูหนักมาก แต่พอใส่แล้วกลับเบาหวิวเลยแฮะ วิเศษสุดๆไปเลย
มักจะมีการต่อสู้ขณะปล้นสุสาน อุปกรณ์เบาเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เสื้อผ้าพวกนี้ไม่เพียงแต่น้ำหนักเบา แต่ยังสามารถป้องกันการโจมตีได้อีกด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดาสินะ
อา
ฮะ
ชุดป้านี่ไม่เห็นเข้ากับข้าเลยสักนิด ข้าไม่ชอบ อย่าว่าแต่เธอเลย ชุดนี้ฉันจะใส่ออกบ้านได้ยังไงกันเล่า
อุ๊ปส์ <laughs> ก็เหมาะสมดีนี่นะ
จะบ้าเหรอ
จะบ้าเหรอ แต่เอาจริงๆ ชุดพวกนี้มันดูเวอร์ไปหน่อยนะ พวกเราต้องใส่แบบนี้ขึ้นเขาจริงดิ
แน่นอนอยู่แล้ว ก่อนจะไปฉันจะพาพวกเธอไปซื้อของที่ตลาดด้วย
เฮ้อ ใส่แบบนี้ไปเดินตลาดเนี่ยนะ เอาจริงดิ
หา ตลาดเหรอ อย่าบอกนะว่า รีบออกเดินทางกันได้แล้ว เปิด ตลาดอยู่ในนั้นนั่นแหละ ตามมาสิ เป็นบันไดที่น่ากลัวจังเลย ตลาดที่ว่าคือที่ไหนหรอคะ ตลาดที่ว่าก็คือตลาดนรก ถือเป็นตลาดมืดของผู้ฝึกฝนเชียวนะ
หือ ตลาดมืดงั้นเหรอ
อะไรนะ นรกงั้นหรอ พวกเรากำลังจะไปนรกหรอ ถูกต้อง มีคำกล่าวว่าหลายร้อยปีที่แล้ว ผู้พิพากษาของนรกได้นำอาวุธวิเศษกลับมาให้ยมราช ยมราชสนใจอาวุธวิเศษชิ้นนั้นมาก เขาจึงอนุญาตให้ผู้ฝึกฝนมาที่ยมโลกเพื่อทำการค้ากับภูตปีศาจและใช้เงินวิญญาณใช้เพื่อซื้อขายกัน จริงๆแล้วเงินวิญญาณใช้เพื่อซื้อโอกาสในการเกิดใหม่ ตราบใดที่มีเงินวิญญาณมากพอ ไม่ว่าใครก็สามารถเกิดที่ตระกูลที่ร่ำรวยได้ เพราะงั้นผู้ฝึกฝนจึงนำไอเทมวิเศษเหล่านั้นมาแลกกับเงินวิญญาณ เมื่อเวลาผ่านไปผู้ฝึกฝนจำนวนมากลงมาที่ยมโลกเพื่อทำการค้าขาย ผู้ฝึกฝนบางคนจะใช้เงินวิญญาณเพื่อแลกเปลี่ยนไอเทมที่นี่ หรือบางคนก็เริ่มทำธุรกิจผิดกฎหมาย นรกมีพื้นที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนประชากร
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว เพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องใช้เงินซื้อขายกันในนรกนะเนี่ย ถ้างั้นคนจนก็เสียเปรียบนะสิ
เรื่องที่เจ้ายังไม่รู้ มันมีอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยละ
คิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่านรกก็มีตลาดแบบนี้ เราอาจจะหาซื้อของดีๆที่นี่ก็ได้นะ ยิ่งถ้าเราทำ
พวกเรามาซื้อของที่จำเป็นเท่านั้น ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นหรอก นอกจากอาวุธที่ต้องใช้แล้ว เรายังต้องตามหาไอเทมวิเศษที่ชื่อว่าหยินหมิง พ่อของยียีเคยเข้าไปในส่วนลึกของตระกูลเซียน เขาบอกว่าหากไม่มีไอเทมวิเศษนี้จะไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ เพราะงั้นคงต้องพึ่งพาพลังประเมินของเธอ เพื่อประเมินว่าเป็นของแท้หรือเปล่า
โอเคครับ ผมจัดการเอง <laughs> เฮ้
มาถึงแล้ว โห คึกคักจัง
ไม่คิดเลยว่านรกจะมีมนุษย์อยู่มากมายขนาดนี้
ข้าเองก็เพิ่งเคยมา ตกใจเหมือนกันแฮะ น้าหงคะ ผู้ชายใส่หน้ากากคนนั้นน่ากลัวจังเลย ชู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 เบาๆสิคะคุณหนู พวกเขาเป็นคนที่ท่านยมราชส่งมาเพื่อรักษาระเบียบของที่นี่ อย่าไปหาเรื่องพวกเขาล่ะ ค่ะ โอ้ย
หลิวซานมาขายของตรงนี้ต้องจ่ายภาษีด้วย จ่ายมาเดี๋ยวนี้
ขอโทษจริงๆครับ แต่ร้านของผมขาดทุนจนไม่รู้จะหาวิธีไหนไปจ่ายพวกท่านแล้วล่ะครับ ท่านทั้งสอง อย่าไปเชื่อที่เด็กคนนี้พูดเลย มันไม่ได้จนหรอกนะครับ ผมได้ยินมาว่า จริงๆแล้ว ยินหมิงอยู่กับเด็กคนนี้ด้วยละ
กุยเหยียนหง
พวกท่านต้องยึดของมันไปให้หมด เดี๋ยวมันก็ยอมจ่ายเอง
ฮะ ยินหมิงงั้นเหรอ
ผมเป็นถึงคนสอดแนมของที่นี่ รู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ยินหมิงอยู่กับเด็กคนนี้ พวกท่านต้องจับตัวมันเอาไว้เลย กุยเหยียนทงบอกว่ายินหมิงอยู่ที่เด็กคนนั้นด้วยล่ะ พวกเราไปซื้อต่อเขาดีไหม ยังไงซะ ร้านนั้นก็ต้องหาเงินไปจ่ายค่าภาษีอยู่แล้วนี่นา ไม่ได้ เดี๋ยวก็มีเรื่องกับสองคนนั้นหรอก ในตลาดแห่งนี้มีกฎสำคัญคือ ต้องจ่ายภาษีและค่าเช่าให้กับยมราช ผีพวกนี้นอกจากจะรักษาความสงบ ยังมีหน้าที่ในการเก็บภาษีอีกด้วย ถ้าหากว่าผู้ขายไม่ยอมจ่าย พวกเขาก็มีสิทธิ์ในการยึดสินค้าทั้งหมดไป และจะคืนให้หลังจากจ่ายครบตามกำหนด
เข้าใจแล้ว เพราะเป็นเงินที่ต้องมอบให้กับยมราชจึงมีความสำคัญมาก แต่ถ้าพวกเขายึดสินค้าไป กว่าคนขายจะจ่ายหมด พวกมันก็คงเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองไปไม่มากก็น้อย ถ้าพวกเราไปซื้อของกับเขาตอนนี้แล้วก็ ผีสองตัวนั้นก็จะไม่ยึดของไป ทำให้เกิดความบาดหมางระหว่างกันได้
ถูกต้อง เพราะแบบนั้นจึงมีคนสอดแนม คอยสังเกตการซื้อขายในตลาด พวกมันจะทำหน้าที่สอดส่องร้านที่มีของหายาก แต่ไม่มีเงินจ่ายภาษี หลังจากนั้นก็จะพาผีพวกนั้นไปยึดทรัพย์ และเอาไปแบ่งกัน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นพวกเราอยู่เฉยๆจะดีกว่า ดูนี่สิครับท่าน อย่าไปฟังที่หมอนั่นพูดเลยนะครับท่าน ผมไปรับของมาขายเมื่อไม่นานนี้ก็จริง แต่เป็นของธรรมดาธรรมดาทั้งนั้นเลยครับ จะไปมีไอเทมระดับสูงอย่างยินหมิงได้ยังไงล่ะครับ
ชิ ขยะทั้งนั้นเลยนี่นา
เอ๋ทำไมกัน สายข่าวของฉันให้ข้อมูลผิดงั้นหรอ ยินหมิงไม่ได้อยู่ที่แกจริงดิ ฮ่าๆกุยเยียนทงสมกับเป็นคนสอดแนมจริงๆ แม้แต่ยินหมิงที่เราซ่อนเอาไว้มันยังรู้ได้ แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมระดับสูง คนทั่วไปน่ะไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหน ขยะพวกนี้จะเอาก็เอาไปเถอะ ฉันไม่สนใจหรอก แม่ผมเองก็รู้จักกฎของที่นี่ดี พวกท่านเอาของพวกนี้ไปก่อนนะครับ และผมจะจ่ายภาษีให้ทีหลัง
เฮ้อถ้าอย่างนั้น
ไม่ได้นะ ของพวกนี้มีมูลค่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งของภาษีเลย ถ้ามันคิดจะหนีขึ้นมา จะไปเก็บภาษีที่ใครล่ะ ยึดของของมันไปให้หมดเลย
แกพูดถูก พวกเราจะยึดของพวกนี้ไปก่อน ไว้แกจ่ายภาษีเมื่อไหร่ ค่อยมาเอาคืนแล้วกัน
เฮ้ย เอาของฉันไปหมดแบบนี้ ฉันจะขายอะไรล่ะเนี่ย อีกอย่างยินหมิงก็อยู่ในนั้นด้วยทำไงดี กุยเหยียนทง ไอเวนเอ้ย
เฮ้อ หลิวซาน โชคร้ายจริงๆ ที่มาเจอคนพวกนี้
เอ้ย ฉันจะเป็นลมแอะ ท่านทั้งสองครับ ตามที่พวกเราเคยตกลงกัน วันนี้ ผมจะเอาของชิ้นเล็กๆ กลับไปสักชิ้นสองชิ้นแล้วกันนะครับ
ยังมีหน้ามาขอแบ่งของอีกนะ เพราะนายบอกว่าที่นี่มีหยินหมิงอยู่ พวกเราก็เลยอุตส่าห์ถ่อมาถึงที่นี่ ช่างเถอะน่า พวกเรายังมีเรื่องอื่นต้องไปทำนะ ตาฟานเทียนที่ฉันให้นายไปล่ะ รีบหาให้เจอล่ะ นั่นคือสิ่งที่ท่านยมราชต้องการนะ ถ้านายหาเจอแล้วก็ พวกเราจะให้รางวัลตอบแทนอย่างงามเลย
เฮ้อ ตาฟานเทียนเหรอ มันคืออะไรกันวะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะรีบไปตามหาให้เลย เฮ้ๆตาฟานเทียนเป็นสมบัติอันล้ำค่า มันจะไปหาเจอง่ายๆขนาดนี้ได้ยังไง และแม้ว่าฉันจะเจอมัน ฉันก็จะไม่ให้พวกแกหรอก ฉันจะเอาไปให้ท่านยมราชโดยตรงไม่ดีกว่าหรอ เฮ้อ เสียเวลาจริงๆเลย ฉันว่าพวกเรารีบไปตามหาหยินหมิงที่อื่นกันเถอะ
ไม่ต้องไปไหนแล้ว หยินหมิงอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว
ฮ่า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 ไอ้หลิวซานแม่งโง่ชะมัดเลย คิดว่าจะปิดบังฉันได้หรือยังไงเฮ้อ ของที่ได้มาวันนี้คุ้มค่ากว่าการนั่งขายของแบบนี้เยอะเลย ฮ่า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 
เกยเยียนทง หินในมือของนาย ฉันขอซื้อมันด้วยเงิน500,000
ฮะโห ฮ่าฮ่าฮ่า500,000
ถูกต้อง 500,000 ก้อนหินในมือของแกนั่นแหละ
ชิ ไอคนพวกนี้ต้องการของสิ่งนี้หรอ พวกมันจะรู้ไหมว่าเป็นหยินหมิง บ้านะ ถึงเงิน500,000จะไม่น้อยก็เถอะ เพียงแต่ เงิน500,000และกับหินก้อนนี้ก็ได้อยู่หรอก แต่ว่า
ร้านของฉันชื่อร้านพนัน ถึงจะจ่ายเงินแล้ว ฉันก็ให้ไม่ได้หรอก ต้องเสี่ยงโชคเอา เฮ้ย เงินก็จ่ายไปแล้วนะโว้ย เฮ้ย ไอ้แกหนวดติ๋ม ผิดแล้ว บ้านเมืองมีกฎหมาย ร้านของฉันเองก็มีกฎเช่นกัน เงิน500,000กับการพนันหนึ่งครั้ง แม้ว่าพวกเธอจะหยิบได้อะไร ก็ต้องยอมรับ มาสิ กล้าไหมล่ะ เฮ้ย กูละมันเขี้ยวจริงๆ ฟันซี่สุดท้ายของมึงน่ะ กูขอนะ <laughs> ตัวทีครับ อินไปหน่อย <laughs> หืม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฉันจะเล่นด้วยก็แล้วกัน